เออ
คนอย่างนี้มันไว้ใจได้เหรอ
เออ
มันไว้ใจไม่ได้และสุดท้ายมันไม่ได้สมอารมณ์หมายมันก็หักหลัง ไปนั่งออกข่าวก็น่าสลอนแต่ก่อนเนี่ย
เออ
ก็บอกแล้วคนประเภทนี้เขาถ้าเป็นคำบังเพยเขาเรียกว่าพวกเนรคุณ
เออ เออ
พวกลืมบุญคุณพวกเนรคุณมันจะเกิดขึ้นในยุคนี้
คือถ้ามันได้ประโยชน์ด้วยนะพี่ชัดนะสมัยก่อนนะครับไปอยู่ไว้ทีวีเนี่ยเลียยันไข่ต้องบอกอ่ะ
นะ อ้าวก็บอกแล้วไง
เออ
แล้วถามว่าเจ๊งเพราะใครก็เจ๊งเพราะไอ้พวกนี้แหละ
เออ
เห็นไหม ทำอะไรก็ทำไม่เป็นดีแต่พูดไอ้พวกนี้ดีแต่พูด
ครับ
มันไม่เก่งแล้วบริหารอะไรไม่เก่งเขาเรียกอาจารย์ไอ้เหี้ยอาจารย์อะไร
อืม
อาจารย์ใบ้หวยอ่ะกูว่าเรียกอาจารย์ใบ้หวยให้ถูกยังดีกว่าอีก
อาจารย์ไม่อาบน้ำไง
นะ
อาจารย์โสโครกไง
ผมนึงบอกนี่นะฮะ
เออ
เขาเรียกว่าอันนี้เป็นสัจธรรมของมนุษย์ โลกมันหมุนเวียน มันไม่คิดหรอกครับว่ามันจะกลับไปกลับมาสุดท้ายน่ะมันก็ไปตกที่ตัวมันไกลทำมาได้ก็ตกที่ตัวเองอย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษคนนั้นอย่าไปโทษคนนี้ต้องโทษตัวเองความเชื่อก็เชื่อตัวเอง
ครับ อ่า อืม
แต่จะไปโทษคนนี้และชอบเสือกเรื่องคนอื่นเรื่องมึงเอาตัวให้รอดซะก่อน
ครับ พี่ชัด
ทำไมฮะ
เขาบอกว่าคุณแพทองธารเนี่ย เหมือนคนที่ตายไปแล้วทางการเมืองเป็นนายกต่อไม่ได้หรอก นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีขบวนการทำให้หลุดจากคดี และถ้าคนสงสัยว่ามีการวิ่งเต้น แม้จะเป็นภาพของการโกงความตายคนก็ไม่เชื่อ
เหรอ
คุณจะฝ่าฝืนนะคุณจะฝืนเป็นนายกต่อไปต่อในเวลาที่คนไม่เชื่อปัญหาจะตามมาอีกเยอะนี่คือวิโรจน์ค้ำไพบูลย์
สีโรจน์อ่ะ
ศิโรตม์ค้ำไพบูลย์พูดไว้
ไม่ถามสีโรจน์ก่อน สีโรจน์เสือกอะไรอ่ะสีโรจน์เสือกอะไร
เออ เออ เออ
สีโรจน์เสือกอะไร ก็ในเมื่อหนทางนายกก็นายกแพทองธารก็มีสิทธิ์เป็นถ้าสมมติศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ผิดเขาก็เป็นต่อไม่แล้วจะเป็นอะไรจะเสียหายอะไรอ่ะพลเอกประยุทธ์ก็เป็นอย่างนั้น
เออ อืม
คราวก่อนพลเอกประยุทธ์ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วยังไงอ่ะ ตอนนั้นสีโรจน์หาแดกอยู่กับพรรคเพื่อไทยไง
เออ อืม
ตอนนี้ไม่ได้แดกพรรคเพื่อไทยแล้วแดกอยู่กับพรรคประชาชน
อืม
เริ่มเพี้ยนเป๋เริ่มไปไหนแล้ววันนี้ความเป็นผู้เป็นคนความที่คนนับหน้าถือตามันไม่มีแล้วไง
ครับ
แล้วสีโรจน์เสือกอะไรล่ะมาเสือกอะไรกับพรรคเพื่อไทยไปเสือกกับพรรคประชาชนของมึงนู่น มึงไม่ต้องไปเสือกกับเขาหรอกพรรคเพื่อไทยเขาก็ยังไงเขาก็ไม่เอามึงมาหรอกแล้วเขาก็ไม่เอามึงมาเป็นในเหี้ยก้างขวางคอส้นตีนอะไรหรอกมึงอย่านำเสนอข่าวอะไรก็เรื่องของมึง
อืม ครับ
ฝากบอกสีโรจน์เลยนะมึงก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่ากูหรอกไอ้มึงอะยังรุ่นน้องกู
อืม
ไอ้เหี้ยอย่าทำมาเก่ง บอกให้ ไม่มีใครเขากลัวใครหรอกไอ้สัตว์ นะไม่ต้องมาเสือกกับพรรคเพื่อไทยมึงเอาพรรคมึงเองให้ดีก่อนมึงเอาตัวมึงให้ได้ก่อนให้รอดก่อนเนี่ยไอ้สันดานนะมึงเนรคุณเข้ามาหมดแต่ก่อนหากินได้มีเงินเดือนได้ก็อยู่ทางซีกเพื่อไทยมาอยู่ไว้ก็ทางซีกเพื่อไทย
อืม
พอถึงไม่สมอารมณ์หมายอยากจะเป็นสสเสี้ยนจัดอยากจะเป็นพอเขาไม่ลงกูหนีไม่อยู่กับส้มไปแดกส้มแล้วท้องป่องวันนี้ก็เลยกับปักหลักอยู่นี่เพราะไปไหนไม่มีใครเอาไอ้พวกหมาไหลลาง
ครับ เออ
เห็นไหม
คือ
กล้าเลยผมว่ากล้าพูด
คือ เออ คือพูดว่ามาความหมายอย่างที่ศิโรตม์พูดเนี่ยครับถ้าตัดสินเนี่ย ถ้าเป็นบวกต่อนายกอุ๊งอิ๊งนี่ครับกลายเป็นผิดหมดเลย
มันจะผิดได้ไงอ่ะ
นะครับ
ก็ในเมื่อเป็นบวกก็คุณอุ๊งอิ๊งก็บริสุทธิ์ก็ไม่เป็นไรจะเป็นลบหรือจะเป็นอะไรผมไม่ทราบหรอก
เออ
การพูดการจาเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าจะบอกว่าทุกคนก็บอกแล้วถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งตกเก้าอี้ แต่เราก็ยังมีท่านชัยเกษมนิติสิริเพราะเรามีแคนดิเดต3คนเสียงข้างมากเราก็จัดตั้งได้เลยโหวตในสภาเราก็เป็นได้เลยเท่านั้นเอง
อืม ครับ อืม
ไม่เกี่ยวกับวุฒิสภาโหวตกันในสภาของพรรคการเมืองเท่านั้นเอาใครขึ้นก็เอาท่านชัยเกษมจบ
ครับ
พรรคร่วมเห็นพ้องต้องการก็จบใครจะมาเป็น
อืม
แหมจะเอาไอ้หนูมาเป็นเสียหนูเป็นได้มีกี่เสียง
คือเลือดมันแรงจริงๆนะนามสกุลไม่ว่าจะเป็นสุรนันท์เวชชาชีวะศิโรตม์
อ้าว อ้าว
คล้ำไพบูลย์นี่ครับ
อ้าว
มันนามสกุลมันทะแม่งทะแม่งนะหลายคนเขาก็คิดอยู่แล้วว่าเออ
อ้าวก็คนพวกนี้ ผมเคยพูดแล้วเคยพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
คนอย่างนี้มันไว้ใจได้เหรอ
เออ
มันไว้ใจไม่ได้และสุดท้ายมันไม่ได้สมอารมณ์หมายมันก็หักหลัง ไปหน้างอคาก็หน้าสลอนแต่ก่อนเนี่ย
เออ
ก็บอกแล้วคนประเภทนี้เขาถ้าเป็นคำบังเพยเขาเรียกว่าพวกเนรคุณ
เออ เออ
พวกลืมบุญคุณพวกเนรคุณมันจะเกิดขึ้นในยุคนี้
คือ คือถ้ามันได้ประโยชน์ด้วยนะพี่ชัดนะสมัยก่อนนะครับไปอยู่ไว้ทีวีเนี่ยเลียยันไข่ต้องบอกอ่ะ
นะ อ้าวก็บอกแล้วไง
เออ
แล้วถามว่าเจ๊งเพราะใครก็เจ๊งเพราะไอ้พวกนี้แหละ
เออ
เห็นไหม ทำอะไรก็ทำไม่เป็นดีแต่พูดไอ้พวกนี้ดีแต่พูด
ครับ
มันไม่เก่งแล้วบริหารอะไรไม่เก่งเขาเรียกอาจารย์ไอ้เหี้ยอาจารย์อะไร
อืม
อาจารย์ใบ้หวยอ่ะกูว่าเรียกอาจารย์ใบ้หวยให้ถูกยังดีกว่าอีก
อาจารย์ไม่อาบน้ำไง
นะ
อาจารย์โสโครกไง
ผมนึงบอกนี่นะ
เออ
เขาเรียกว่าอันนี้เป็นสัจธรรมของมนุษย์ โลกมันหมุนเวียน มันไม่คิดหรอกครับว่ามันจะกลับไปกลับมาสุดท้ายน่ะมันก็ไปตกที่ตัวมันไกลทำมาได้ก็ตกที่ตัวเองอย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษคนนั้นอย่าไปโทษคนนี้ต้องโทษตัวเองความเชื่อก็เชื่อตัวเอง
ครับ อ่า อืม
แต่จะไปโทษคนนี้และชอบเสือกเรื่องคนอื่นเรื่องมึงเอาตัวให้รอดซะก่อน
ครับ อ่า
เรื่องคนอื่นเนี่ยเขาก็ยังเขานายกอุ๊งอิ๊งถ้าเกิดหลุดจากตำแหน่งเขาก็ไม่ได้เดือดร้อน เขาก็ยังทำงานการเมืองได้ แต่อย่างไอ้สีโรจน์เนี่ยไอ้สีโรจน์เนี่ยหลุดจากนักข่าวทำมาหาแดกอะไรอ่ะ
คืออย่างนี้พี่ชัด เออ เออ
คนคบก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
แค่นั้นเอง แหม
คือ
เก้าอี้นี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็มาเก้าอี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็มาก็แค่นั้นเนี่ยอย่าไปคิดอะไรเยอะ
พี่ชัด เออ
นะแม่ถ้าไปคิดเยอะป่านนี้ก็จะก่อนเก้าอี้ก็จะเป็นนายกกันยันตายอ่ะดิ แต่ถ้านายกไปตรงทางก็ไม่ได้คิดแกก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น พูดยังไงคือพูดอย่างนั้น
ครับ
พูดด้วยความสัตย์จริงไม่ได้ไปพูดอะไรมาเสแสร้งอะไร เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะคิดยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของศาล ถูกไหม
อืม
ถูกเปล่า เราไม่ก้าวล่วงแต่เราก็บอกเป็นนะอย่างพวกเราก็คือการเป็นการผู้ใหญ่คุยกับเด็กเด็กคุยกับผู้ใหญ่ก็เท่านั้นเอง
ครับ อืม
มันไม่ได้เป็นการทางการทูตหรือไม่ใช่เป็นการทางการออกทีวีนั่นเป็นคุยส่วนตัว แต่ก็ในเมื่อไอ้ฮุนเซนมันเหี้ย มันเล่นอัดคลิปไว้แล้วก็ไปให้คนบางคนในประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเห็นเป็นข่าวเสือกมาปล่อยกัน
ครับ อืม
แล้วจังหวะไอ้คนบางคนนั้นมันก็เสียผลประโยชน์ก็เสร็จสมอารมณ์หมาย กูก็เลยเล่นนะสวนทางเลยก็เริ่มนิสัยเนรคุณก็เท่านั้นเอง
อืม ครับ เออ
ไม่เห็นเป็นไร เขาบอกว่า
เอาละพี่ชัด
มันมีกันเยอะ
เออ ขายของหน่อยพี่ชัด
นี่ โหชั่วโมงหนึ่งแล้ว
พอแล้ว เออนี่มันแล้วมันแล้ววันนี้มันแล้วเต็มที่แล้ว
นี่ชั่วโมงเต็มๆนะก็อย่าลืมนะอย่าลืมกันครับดูแลสุขภาพครับยาแคปซูลสมุนไพรตรายดีกันนะครับกล่องสีเขียวครับใครที่เป็นเบาหวานความดันไขมันนะตับไตหัวใจปอดม้ามนะครับร่างกายไม่สมบูรณ์ร่างกายรู้สึกแหมมันอ่อนๆเพลียๆเปี้ยๆกินข้าวไม่ได้นะครับนอนก็ไม่ค่อยหลับนะครับทานแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีครับราคา1 กล่อง200แคปซูลครับ
อืม ครับ
1,850 บาท นะครับจัดส่งฟรีนะฮะ 1,850 บาทอาจจะออกช่วงเช้าส่งช้าบ้างอะไรบ้างก็อย่าว่ากันนะเพราะเราไม่มีพนักงานทำกันเองนะผมก็ส่งเองเนี่ยแหละทุกวัน
อืม
นะครับก็บอกกันเลยครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาครับ 0981383296 แล้วก็อย่าลืมนะกาแฟนะครับมี2สูตรนะครับเป็นซองกับเป็นถุงนะฮะถุงหนึ่งละ 700 บาทนะครับก็บอกเป็นกล่องก็กล่องละ500
อ่า
บาทกาแฟสุขภาพของผู้ลูกผู้ชายสนใจก็โทรเข้ามาครับกาแฟดีครับของดีของคุณหนุ่มเสรภูมิช่วยกันนะเราช่วยกันในรายการของเรารายได้อะไรนะมันไม่ใช่มากมายหรอกครับเพียงเป็นค่าน้ำมันรถค่ากินข้าวค่านี้จิตอาสาอย่างเราเราก็มาทำเพื่อพี่น้องประชาชนให้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยความเป็นจริงก็อย่าลืมครับทั้งกาแฟสุขภาพทั้งยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีสนใจแบบไหนโทรกันเข้ามาครับ
ครับ
0981383296 แล้วเดี๋ยวจะมีสินค้าดีๆเข้ามาอีกเพราะมีคนติดต่อผมมาเยอะเลยตอนนี้ นะครับจะช่วยขายอีกหลายอย่างนะเราก็จะช่วยกันเนี่ยแหละฮะทำกันนะเพื่อไม่ให้กันอยู่ว่างๆเราเป็นคนไม่สมองฝ่อครับเราก็ต้องอยู่ว่างๆเราทำนู่นทำนี่กันช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันนำข่าวสารที่เป็นความจริงให้กำลังใจทหารหารของชาติให้กำลังใจกองทัพของประเทศไทยให้กำลังใจรัฐบาลไทยกับข้าราชการที่อยู่ตามชายแดนที่เขาร่วมต่อสู้กันอยู่ตอนนี้เราต้องช่วยกันนะพี่น้องคนไทยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ได้ครับได้ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
ผมเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวชี้วัดนำรายการของพวกเราเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลและก็กองทัพไทยนะครับช่วยกันให้ศัตรูมันแพ้ภัยพวกเราไปเราจะได้กันอยู่เย็นเป็นสุขกันสักที
ครับอีกไม่นาน นะครับอีกไม่นานนะครับพี่หนุ่มโคราชก็จะได้กลับแล้วอีกไม่นาน
ครับ
ก็จะได้กลับแล้วก่อนสิ้นปีนี้แหละนะครับเราก็จะได้ผนึกกำลังกันได้ทำงานกันนะครับ
มี สัญญาณมาแล้วนะ ฮะ ก็มีสัญญาณมาผมก็ได้ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะก็มีสัญญาณกันมาก็กลับมาก็มาช่วยเป็นกำลังกันแล้วครับของคนที่รักประชาธิปไตยรักความถูกต้อง
ครับ ครับ
นะ
ครับ
พวกเราทุกคนถึงวันนี้ครับเราจะทำกันโดยเป็นจิตวิญญาณของพวกเราที่เราต่อสู้กันมาเราก็ทำกันผมไม่สนใจแล้วครับ
ครับ
อะไรจะเกิดให้มันเกิดนะเราทำในสิ่งที่ดี
ครับ ก็ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับที่จะพบกับพี่ชัดได้ในวันจันทร์วันอังคารนะครับในช่อง101อีสานบันเทิงทีวีนะครับนอกจากว่ามีเหตุการณ์ที่มันอะไรที่มันเร่งด่วนจริงๆนะครับเราก็จะประสานกัน
นะ ครับ ครับ เร่งด่วนก็เข้าสดเลย